เฮ้ยยังไงจะเข้า scatter อืมเข้าไปแล้ว อะไรจะง่ายขนาดนี้ เฮ้ยแปด spin สุดยอด จะเข้าอีกแล้วเหรอหูสองรอบติดเลยเหรอเนี่ยหวานฉ่ำนอนน้อยสวัสดีจ้า วันนี้นะคะอยู่กับเกม Mister Halloween นะคะ หรือคุณฮาโลวีนนะคะ ของค่าย pg กับช่องหวานฉ่ำนอนน้อยเนาะอืม วันนี้เราจะ bet ที่ สองร้อยสี่สิบ เลยนะ ปังๆ ระดับ J ไม่เคยธรรมดาอยู่แล้ว มาดูกันดีว่าผลลัพธ์เราจะได้เท่าไหร่ แค่คิดก็ตื่นเต้นแล้วยังไง อืม อีกตัวหนึ่ง <laughs> ยังไม่มา โอ้โห ได้ไปพันสี่เลยนะ ไม่ธรรมดา แตกนอกนะเนี่ย ยังไงครั้งนี้ อืม ก็ไม่มาเหมือนเดิม เลิศเลิศเลิศแมงมุมขยุ้มหัวใจไปสิเออยังไง มาหน่อยสิ มาให้เจหน่อย scatter มาเลย มาเดี๋ยวนี้ พันสี่อีกแล้วค่ะ คุณผู้ชม แตกนอกเก่งนะเนี่ย แสดงว่าชอบแตกนอกนะ คุณมิสเตอร์ฮาโลวีน ยังไงก็ใกล้เดือนฮาโลวีนแล้วนะครับ ก็มาเล่นเกมฮาโลวีนให้ดูกันเนาะ เออ ปังปังปะล่ะ มันจะเข้ายากเข้าเย็นอะไรขนาดนั้นฮะ แจกหน่อยสิ ไม่แจกก็แตกนอกก็ยังดี มาอีกหน่อย มาอีก ถือว่าเจ๊ขอได้ไหม อันแน่ ยังไง ยังไง เออ เดี๋ยว ถ้ามันเข้า free spin เมื่อไหร่เจ๊จะมาบอกถึงความพิเศษของเกมนี้นะ เออ บางคนอาจจะไม่รู้จักเนาะ มันเป็นเกมของค่าย pg ด้วย ใน scatter อ่ะ มันมีความพิเศษซ่อนอยู่ ถ้าอยากรู้ก็รอดู อยากให้ครั้งนี้ <laughs> สามตัวเน้นๆเข้าไปเต็มๆค่ะ แปด free spin อะไรจะขนาดนั้น มาดูกันค่ะ ว่าความพิเศษของมันคืออะไรนั่น ตัวหัวฟักทองนี้จะกระโดดไปกระโดดมาไม่หยุด อื พันเก้าแล้วฮะ เพียงห้าสปินเอง คุณคุณไหมคุณคุณไหมว่ามันเหมือนเกมอะไร พันสามไปอีก เจคิดว่านะ เกมนี้มันอาจจะเป็นต้นแบบของเกมตุ่นก็ได้นะ แบบเกมตุ่นเอามาอย่างเงี้ย เออ เพราะว่าตัวฟักทองตัววายเนี่ย มันโดดไปโดดมาได้มาเท่าไหร่แม่งโดดอยู่ข้างหน้าอยู่อย่างนั้นแหละ ไม่ออกไปไหนแน่นอน จนกว่าจะหมดสปินนะจ๊ะ เลิศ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  เป็นเกมที่ควรค่าแก่การลงทุนมากเลยนะ เจถึงกล้าลงทุนถึง สองร้อยสี่สิบบาท โอ้ ช่ำๆหวานหวาน ไม่ต้องนอนกันละคืนนี้ ยังไง ไม่ โอ้ สองพันแปด เลิศ รางวัลรวมเราจะได้ อืม ได้ไปหมื่นหนึ่ง อันนี้เพิ่งกดต่อสปินเดียว เฮ้ย เข้าอีกแล้ว หรือว่ามันจะเป็นเพราะว่าใกล้เดือนฮาโลวีนกันนะ อีกอย่างแล้วเล่นกับเว็บตรงมันก็ประมาณนี้แหละเนาะ เลิศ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 ได้มาอีกพันสองรวยไม่หยุดรวยไม่หย่อนรวยเป็นเทน้ำเทท่ากันไปข้างหนึ่งเลยค่ะ อ่ะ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 วายเข้าอีกแล้ว อะไรจะเยอะขนาดนั้นน่ะ อุ้ยสองพันแปดเลยเหรอ เกิน คราวนี้แหละค่ะ เต็มหน้าเลย อืม พันแปด รอบนี้ไม่ธรรมดานะ ยังไง เออ เลิศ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  เกินไปไหม อุ้ย รางวัล mega win แล้ว สุดยอด ครั้งต่อไปขอ super mega ได้ปะ นะจ๊ะ ยังไง เฮ้ย เรื่อยๆ อืม จบที่ mega เหลืออีก spin หนึ่ง ความหวังของฉัน ยังไงคะ ไม่หยุดค่ะ ไม่ค่ะ ไปอีกเรื่อยๆค่ะ พี่หัวฟักทอง ยังไง super mega win ไปดี สำหรับวันนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เจด้วยนะ อย่าลืมเมนต์กันด้วย แล้วก็ฝากกด subscribe ด้วยเนาะ ถ้าใครอยากได้ช่องทางการเล่นเว็บดีๆอย่างนี้ก็เมนต์มาเดี๋ยวเจแอบกระซิบให้เนาะสำหรับวันนี้ไปก่อนนะจ๊ะ บ๊ายบาย